สวัสดีค่ะ ชื่อสัตยาดีสวนนะคะ ผู้ชนะจากกิจกรรม Dance Safe Yourself รองชนะเลิศอันดับ1ค่ะ ปัจจุบันอาชีพขายเสื้อผ้าค่ะ รู้สึกดีใจมากนะคะ เป็นการสนับสนุนกิจกรรมพี่ไบร์ทแล้วก็เมื่อเราทำเต็มที่ 100% ก็ดีใจมากค่ะที่ได้รางวัลนี้ รางวัลที่ได้นะคะ เป็นเงินสด 7,000 บาท แล้วก็โปรแกรม By Signature แล้วก็แมสพร้อมลายเซ็นค่ะ การดูแลผิวนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเราเนาะเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ เราก็ต้องผ่านกล้องผ่านไฟ การที่เรามีผิวพรรณที่สดใส เราก็สามารถ present เสื้อผ้าได้สวยงามค่ะ และลูกค้าก็จะชอบ โปรแกรม By Signature นะคะ เป็นการ drip วิตามินซีเข้าผิวเนาะทำให้เราเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ปกป้องแสงแดดไม่ไวต่อแสงแดด ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็เปล่งปลั่งค่ะSparSha ให้บริการนะคะ นอกจากเป็นผิวหน้าก็จะเป็นเรื่องรูปร่าง เขาก็จะมี CT สแกนนะคะ ที่สามารถวัดมวลกล้ามเนื้อของเราได้ ว่าเรามีไขมันส่วนเกินมากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ตั้งใจมาวันนี้นะคะ ก็เพื่อมารับรางวัลแล้วก็ทำโปรแกรม By Signature นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอตัวไปทำก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังให้ใบ signature อยู่นะคะ พี่พยาบาลมือเบามาก แล้วก็น่ารักมาก รู้สึกก็คือแบบว่าเย็นๆ แล้วก็รู้สึกถึงวิตามินซีที่กำลังซึมซับเข้าผิว เวลาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าก็จะมีความมั่นใจผิวเปล่งปลั่งมากขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณ SparSha ที่เลือกให้คลิปเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจผิวหน้าผิวพรรณและก็รูปร่างนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ สวยครบจบที่เดียวแน่นอน